สวัสดีค่ะ เบลมิสเตอร์ดัมนะคะ วันนี้นะคะเบลจะพาทุกท่านมาพบกับ TERRA E ตัวเริ่มต้นนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้จะพิเศษยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะไปชมนะคะ เบลฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ กลับมากันอีกแล้วค่ะ กับ TERRA E รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ราคาประหยัดและคุ้มค่าที่สุดในตลาดค่ะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์เตือนก่อนการชน และระบบเบรกฉุกเฉินนะคะ กล้องที่กระจกบังลมหน้านะคะ ใช้สำหรับเตือนออกนอกช่องเลนนะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะมาในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ได้แต่งใส่ชุด Midnight Package มาเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ซึ่งปกติจะเป็นโครเมียมนะคะ ชุด Midnight Package ก็จะใส่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ โลโก้ด้านหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นโลโก้ของ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ และมีคำว่านิสสันสีแดงตรงกลางแบบนี้ค่ะ ชุดแต่งครอบไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะใส่มาสีดำเพื่อให้รับกับกระจังหน้าด้านหน้าด้วยค่ะ สำหรับล้อคันนี้นะคะ ก็ใส่ล้อ สิบแปด มาในรุ่นของตัวท็อปตัวเดียวกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ครีบบนซุ้มล้อนะคะ จากโครเมียมก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เป็นในชุด Midnight Package ค่ะ คันนี้นะคะ เบลไม่ได้ใส่กันสาดให้ลูกค้า แต่เบลมีแถมให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้ายังไม่ได้ติดฟิล์ม ก็ทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการติดฟิล์มมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่า มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ตรงประตูด้านท้ายตรงนี้นะคะ ที่ตกแต่งชุดคิ้วตรงนี้ปกติจะเป็นโครเมียมในชุด Midnight Package ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะคะคำว่า Terra ลูกค้าก็เอาจากชุดแต่งจากกระโปรงด้านหน้ามาใส่ในด้านหลังแบบนี้นะคะ และยังพิเศษมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าซื้อรถกับเบล Terra ตัว E นะคะ ก็จะได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ และด้านหลังนี้นะคะ ก็คือชุดแต่งเดิมของคุณลูกค้านะคะ เบลก็เก็บไว้ให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ และสามารถปิดนะคะด้วยการเตะแบบนี้ แอบ ปิดได้ทั้งเตะก็ได้เปิดก็ได้นะคะ นี้เลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปแคมเปญด้านหน้ากันอีกทีค่ะ ว่ารุ่นนี้ใช้แคมเปญอะไรบ้างนะคะ ก่อนจะไปสรุปแคมเปญนะคะ เบลพาลูกค้าแวะมาดูด้านในกันสักนิดค่ะ ปกตินะคะคอนโซลนะคะจะเป็นสีดำล้วน แต่ว่าเบลเปลี่ยนเป็นสีแดงไวน์แดงแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ ซึ่งเชื่อมต่อ Apple CarPlay และก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ สามารถไว้มองกล้องหลังได้ด้วยนะคะ และพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ปกติเป็นเบาะผ้าเบลก็แถมเป็นเบาะหนังให้ลูกค้าทั้งคันสามแถวแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะสีได้เดินตะเข็บได้แบบไหนนะคะ สามารถบอกเบลได้เลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เลือกเป็นเบาะสีดำเดินด้ายตะเข็บสีไวน์แดงแบบนี้ค่ะ พิเศษมากๆเลยนะคะ อยากได้แบบนี้นะคะ ทักหาเบลมาได้เลยค่ะสำหรับแคมเปญของ TERRA E คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ ถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ดาวน์เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะ อยากได้แบบไหนต้องการแบบไหนมีงบดาวน์เท่าไหร่เข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ ติดต่อที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรหาเบลได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด ค่ะ และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า หก สี่ เก้า เก้า หก ค่ะ สามารถโทรได้ทั้งสองเบอร์นะคะ สะดวกตรงไหนแชทแบบไหนก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ